สวัสดีครับ FC นติมีดเดินป่าออนทัวร์ครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรองครับช่องออนทัวร์กับนตินะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้มีมีดกุลคานะครับ กุลคา D235 ครับ มีดกุลคาเหล็ก D235 ครับ ชุดนี้เพื่อนๆได้สั่งมาแล้วก็นติเคลียร์นะครับ เคลียร์ลูกค้าที่สั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังเหลืออยู่อีกล็อตนึงนะครับ เหลืออยู่อีกล็อตนึง เดี๋ยวเช็ดแป๊บนึง <laughs> เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ กุลคาเดี๋ยวเช็ดซองหนังออกก่อน มาดูครับ ตัวนี้ครับ มีดกุลคาเหล็ก D235 สวยงามมากๆนะครับ ราคาเดิมครับ มีดพร้อมซองหนังครับ ราคา 900 บาทพร้อมส่ง เก็บเงินปลายทางครับ เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กเกรดเดียวกับเหล็กสปริง แต่เขามีส่วนผสมคือมีโครเมียมที่ค่อนข้างสูงขึ้นมา เลยทำให้เป็นเหล็กต้านสนิมครับ พูดได้ง่ายก็คือเป็นเหล็กสปริงต้านสนิมนั่นแหละครับนะ นี่ สวยมากเลยนะครับ กุลคา D235 นะครับ มี number เลขที่มีบาร์โค้ดอยู่ด้านหลังนี่หมดเลยนะครับ นี่เพื่อนๆ เดี๋ยวได้สินค้าไปแล้วก็ค่อยไปเปิดดูก็ได้นะครับ ความยาวของใบมีดครับ อยู่ที่ 9 นิ้วเต็มครับ ความยาวอยู่ 9 นิ้วโหเหลือๆเลยครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วครับ สันมีดหนา 1 เซนเหมือนเดิมนะ โรงงานเดิม โรงงานเดิมผลิตทุกอย่างเหมือนเดิมเป๊ะครับ มาตรฐาน ด้ามจับไม้ชิงชัน สีเข้มๆ ผิวเนียนๆ เกลี้ยงๆ เงาๆเนี่ยครับ เสน่ห์ของไม้ชิงชันเลยครับ นี่ครับมีดกุลคานะ ราคาแค่ 900 บาท ชุดนี้สับกระดูกหมูได้นะครับ กระดูกข้อสับได้นะครับนติการันตีให้นะครับ นะบางคนนะครับ เอามีดทำครัวนะครับ นี่ แป๊บหนึ่งนะครับ เอามีดทำครัวไปสับกระดูกไก่นะครับ โอ้โห นะนี่มีดทำครัว สับกระดูกไก่ สับได้นะครับ แต่ขอเป็นกระดูกซี่โครงนะครับ หรือว่า กระดูกปีกนี่ได้ แต่ถ้าเป็นกระดูกขากระดูกน่อง หรือว่ากระดูกคอ โอ้ไม่ไหวนะ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวไม่ไหว แต่ฟันไม้ได้นะ เพราะว่าอะไรครับ ไม้ต่อให้แข็งแค่ไหนนะ ความแข็งมันไม่เท่ากระดูกครับ กระดูกแข็งนะ บอกไว้ก่อน ใครที่ไม่เคยสับกระดูกครับ บอกไว้ก่อนว่ากระดูกนี่แข็งมากนะ ถ้าจะสับกระดูกก็รุ่นนี้ครับ ต้องรุ่นนี้ นี่ มีดกุลคานี่ครับ อยากสับกระดูกนี่สบายมากเลยนะครับ 900 บาทเพื่อนๆจะได้ซองหนังด้วยนะครับ นี่ จะได้ซองหนังแบบนี้ครับ ถ้าใส่เสร็จแล้วก็จะสวยแบบนี้เลยครับ ดูกันไกลๆซองหนังก็เป็นซองหนังแบบตอกลายนะครับ ดูครับ มีลายด้วยเห็นไหมครับ นี่ สวยงามมาก เป็นแบบกึ่งเปิดหลัง เปิดตรงนี้ปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ปลดที่ล็อกด้ามออก ก็ดึงมีดออกได้เลยนะครับ นี่ครับ ใครสนใจทักทายน้าตี๋มาได้เลยนะครับ ราคา 900 บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ สวัสดีครับ